พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด บันทึกว่า ทำไมเจ้าถอนหายใจ เจ้าจงกล่าวว่า เพราะเรื่องข่าวนั้น เมื่อข่าวนั้นมาถึง หัวใจทุกดวงจะละลาย และมือทั้งสิ้นจะอ่อนเปลี้ยไป และบรรดาจิตวิญญาณจะแน่นิ่งไป และหัวเข่าทุกเข่าจะอ่อนเปลี้ยดั่งน้ำ ข้อคิดจากพระวจนะ อย่าถอนหายใจบ่อย หนึ่ง การถอนหายใจมีผลต่อพลังงานชีวิต ใจละลาย มือและเข่าอ่อนเปลี้ย หมดแรง จิตวิญญาณแน่นิ่ง สอง การถอนหายใจเป็นพลังงานในแง่ลบ ที่ไม่ควรพบในคนของพระเจ้า มีพระเจ้าต้องมีความหวัง มีพระเจ้าต้องมองโลกในแง่บวก มีพระเจ้าต้องอึดอดทนกับปัญหาที่เผชิญ สาม มาเปลี่ยนการถอนหายใจด้วยความสิ้นหวัง เป็นการสูดหายใจด้วยความหวังกันดีกว่า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ